สำหรับคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมารับ bundle ฟรีกันค่ะนี่เลยนะคะก็จะเป็น bundle มาใหม่นั่นเองนะจะเป็นตัวเหลี่ยมๆนั่นเองค่ะก็จะมีแบบว่าเป็นอะไรเอ่ยนะคะอยู่ที่ข้างแก้มของเราด้วยนะวิธีการรับนะคะทุกคนเนี่ยสามารถกดลิงก์นะคะใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็มากดปุ่ม buy แบบนี้ค่ะพร้อมกับกด get now นะคะเท่านี้เองเนี่ยเราก็จะสามารถรับของฟรีได้นั่นเองค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมี bundle อื่นๆด้วยนะคะเต็มไปหมดเลยนี่นะคะก็จะเป็น bundle ใหม่ๆนะคะที่เพิ่งมานั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดพวก bundle นะคะแล้วก็หน้าตาฟรีใหม่ๆเนี่ยที่มันเป็น Dynamic Head อะไรแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยสามารถนะคะมากดติดตาม Twitter ของเราได้เลยนะคะเราเนี่ยมีอัปเดตนะคะเป็นพวก bundle หน้าตาฟรีนะคะแล้วก็ของฟรีต่างๆด้วยนะพร้อมกับจะมีการแชร์นะคะหากว่ามีอะไรนะคะน่าสนใจใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการแชร์ให้นะคะใน Twitter ค่ะใครที่กลัวนะคะว่าแจ้งเตือนเนี่ยใน YouTube นะคะทำไมแบบเพิ่งเห็นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าใน Twitter เนี่ยหากว่ากดติดตามนะคะแล้วกดแจ้งเตือนเนี่ยจะมีกระดิ่งนะคะอยู่ข้างๆนะหากว่ากดเนี่ยการแจ้งเตือนนะคะก็จะขึ้นนะคะไปที่หน้าฟีดของเพื่อนๆนั่นเองนะคะทุกคนใครนะคะกดแจ้งเตือนเนี่ยโทรศัพท์เด้งนะคะก็จะขึ้นมาเลยนะเป็นข้อความเนี่ยว่าเราโพสต์อะไรไปนะคะทุกคนก็อย่างเช่นอันนี้เนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดว่ามันแจกฟรีแป๊บเดียวใช่ไหมทุกคนเนี่ยก็สามารถนะคะรีบเข้ามาเนี่ยเราก็มากดลิงก์นะคะเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะแบบนี้ค่ะนี่กดไปเลยนะคะเท่านี้เองเนี่ยก็จะไม่พลาดนะคะของฟรีใหม่ๆกันแล้วนะก็ยังไงนะคะคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันนะคะบ๊ายค่ะ